จังหวัดตากเป็นจังหวัดหนึ่งที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณฝั่งซ้ายของแม่น้ำปิงท้ายเขื่อนภูมิพล ซึ่งเป็นพื้นที่อยู่ในเขตลุ่มน้ำปิงตอนล่าง บริเวณรอยต่อกับอำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ที่เรียกกันว่าลุ่มน้ำคลองแม่ระกา ลุ่มน้ำคลองแม่ระกาครอบคลุมพื้นที่ตำบลวังประจบ และตำบลโป่งแดง อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ซึ่งมีครัวเรือนเกษตรกรกว่า สี่พันห้าร้อย ครัวเรือน ต้องประสบสภาพปัญหาน้ำท่วม ฝนแล้ง ส่งผลกระทบต่อพื้นที่การเกษตร และกิจกรรมการเลี้ยงสัตว์เป็นประจำทุกปี ประเมินมูลค่าความเสียหายเฉพาะในด้านการเกษตร ที่ภาครัฐต้องสูญเสียงบประมาณในการชดเชยเยียวยา และให้ความช่วยเหลือเกษตรกรทั้งสองตำบล ในช่วงเกิดอุทกภัย ภัยแล้ง รวมถึงฝนทิ้งช่วง ไม่ต่ำกว่าปีละ ยี่สิบ ล้านบาท ซึ่งปัญหาอุทกภัยและภัยแล้งซ้ำซากในพื้นที่ดังกล่าว เกิดขึ้นต่อเนื่องยาวนานมาไม่น้อยกว่า สี่สิบ ปี สูญเสียงบประมาณในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ไม่ยั่งยืนรวมกว่า แปดร้อย ล้านบาท ข้อเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนของแม่ละกา ซึ่งหน่วยงานและภาคประชาชนร่วมกันผลักดันอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการสูบน้ำปิงไปยังคลองแม่ละกา โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่สลิดตอนบน เพื่อผันน้ำเข้าสู่คลองแม่ละกา แก้ไขปัญหาในช่วงฤดูแล้ง โครงการการก่อสร้างแก้มลิงคลองขยาง ความจุ สาม ล้านลูกบาศก์เมตร และสระรับน้ำเพื่อพักน้ำและกักเก็บน้ำในช่วงฤดูน้ำหลาก บริเวณต้นคลองแม่ละกา ยังไม่สำลิดผล ติดปัญหาหลายประการ ทั้งในเรื่องของแหล่งงบประมาณ พื้นที่สร้างทับซ้อนพื้นที่ป่าไม้ การผลักดันอย่างจริงจังต่อเนื่องของหน่วยงานที่รับผิดชอบ
กับผมนายวัชชัยเกตูประธานสภาเกษตรจังหวัดตากและกำนันตำบลโป่งแดงนะครับเมื่อกี้ได้หลายหน่วยงานที่ได้นำเรียนไปเกี่ยวกับเรื่องน้ำแล้วก็แล้งนะครับ ฝั่งตะวันออกของจังหวัดตากเรานะครับสี่อำเภอโดย มีทั้งสี่อำเภอนะครับ ที่แล้งปัญหาแล้งหนัก เนื่องจากที่ผ่านมานะครับห้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่มีฝนเลยแล้งหนักมากนะครับ เราได้รับสนับสนุนจากหน่วยงานทางอบตโดยการ สนับสนุนรถน้ำให้กับชาวบ้านโดยการวิ่งแจกน้ำน้ำดื่มนะครับเรื่องการเกษตรไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนี้มันเป็นปัญหามาประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปี เราก็อยากจะนำเสนอหรือขอท่านช่วยติดตามโครงการผันน้ำปิงเข้ากับ ไปสู่คลองแม่ละกาเพราะว่าพี่น้องเกษตรกรเราจะไม่ได้รับแค่สี่ไอ้สองตำบลนะครับมันจะเป็นประโยชน์ยังเขตจังหวัดสุโขทัยอำเภอบ้านด่านลานหอยแล้วก็ จังหวัดกำแพงเพชรทั้งจังหวัดเลยนะครับ คือถ้าการผันน้ำปิงไปฝั่งนู้นเนี่ย หนึ่งเราจะช่วยระบายน้ำจากทางสามเงาทาง ที่ท่วมเอ่อล้นนะครับเพราะว่า มันจะเป็นการแยกสาขาน้ำไปได้อีกด้านหนึ่งนะครับโครงการนี้เราติดตามกันมานานแล้วนะครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่ท่านรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่แล้วก็ เราก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องสภาเกษตรของเรานะครับ
นอกจากข้อเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมซ้ำซากของแม่ระกาข้างต้น สภาเกษตรกรจังหวัดตากยังได้ระดมความเห็นเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตากผ่านกระบวนการจัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมจังหวัดและแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบลจนนำมาซึ่งแนวทางการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่จังหวัดตาก สภาเกษตรกรจังหวัดตากจึงได้จัดทำข้อเสนอเพื่อการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการพัฒนาแหล่งน้ำพื้นที่จังหวัดตากทั้งระยะเร่งด่วนระยะสั้นและระยะยาวครอบคลุมห้าลุ่มน้ำในพื้นที่จังหวัดตากคือลุ่มน้ำวังตอนล่างลุ่มน้ำปิงลุ่มน้ำสาละวินลุ่มน้ำยมและลุ่มน้ำแม่กองเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติสำนักงานโครงการชลประทานที่สี่จังหวัดกำแพงเพชรสภาเกษตรกรแห่งชาติรวมถึงเสนอท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณานำข้อเสนอดังกล่าวเป็นแนวทางในการจัดทำแผนงานโครงการเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดตากต่อไป